สวัสดีครับ ในที่สุด Liquid Glass ก็กลับมาเป็น Liquid Glass อีกครั้งใน Beta 4 นะครับ Apple ได้ปล่อยอัปเดต iOS 26 Developer Beta 4 ให้นักพัฒนาได้ทดสอบเวอร์ชันนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iMoD Official ของเราด้วยนะครับ iOS 26 Developer Beta 4 มาพร้อมกับ Build Number 23A 5297i ตัวนี้อัปเดตไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามีการปรับปรุงหลาย ๆ อย่างเลยครับ อย่างแรกเนี่ยเป็นการปรับปรุงดราม่าจากที่เกิดขึ้นตัว Beta 2 Beta 3 ก็คือ Liquid Glass ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมีความขุ่นมาก รอบนี้ใน Beta 4 เนี่ยใสแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนว่าใสยังไงบ้าง มาดู Control Center กันก่อน Control Center เนี่ยดูแล้วเหมือนเดิมนะครับ แทบไม่ได้โปร่งแสงขึ้นเลย จะมีความขุ่นเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยมีการปรับปรุงค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมให้มาดูที่ตัวนี่ครับตัว Apple Music สังเกตด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่ามีความโปร่งใสมากขึ้นเนี่ยถ้าเราเลื่อนลงมา จะดูใสกว่าของ Beta 3ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าแยกไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้นะครับ อันนี้เป็นตัว Apple Music นะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่แอปพลิเคชันอื่น อย่างเช่นตัว App Store ครับ ถ้าเราเลื่อนลงมา เห็นไหม ตรงนี้ครับ มันจะมีความโปร่งใสมากขึ้นเมื่อเทียบกับตัว Beta 3 แอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเช่น Safari นะครับ เรามาดูว่าตัว Liquid Glass เนี่ยโปร่งใสขึ้นหรือเปล่า เห็นไหม ก็จะดูโปร่งใสขึ้นมากพอสมควรนะครับ ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยตัว Liquid Glass ของ Beta 4 มีการปรับปรุงนะครับ ให้มีความโปร่งใสขึ้น เมื่อเทียบกับตัว Beta 2 Beta 3 ก็หลายคนนะครับ feedback มาว่าตัว Beta 2 Beta 3 เนี่ยมันขุ่นมาก แทบจะไม่มีความเป็น Liquid Glass เลย แต่ว่าใน Beta 4 เนี่ยปรับปรุงแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูเร็วๆนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ในหน้าจอล็อกก็มีการปรับปรุงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกหน้าจอก่อน ตรงนี้ แล้วถ้าผมแตะหน้าจอ ถ้าเลื่อนการแจ้งเตือนขึ้นมา ให้สังเกตตัวภาพพื้นหลังนะครับ ว่ามันจะมีความ dynamic แล้วก็ fade เป็นสีดำมากขึ้น แบบนี้นะครับ เห็นไหม จะมีความเป็นโทนสีดำมากขึ้น เพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้ถ้าเราเลื่อนตัวการแจ้งเตือนแบบนี้ มันจะยังเป็นสีสว่างอยู่ครับ ข้อดีของการ fade สีพื้นหลังให้เป็น dynamic แบบนี้ เราจะทำให้เห็นตัว content หรือว่าเนื้อหาที่หน้าจอล็อกเนี่ยได้ชัดเจนขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะแทบไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ดีมาก นอกจากภาพพื้นหลัง dynamic ของหน้าจอล็อกแล้วนะครับ ในการตั้งค่าแล้วกลับไปที่ตัวภาพพื้นหลัง เมื่อเราแตะภาพพื้นหลังเข้าไป มันจะมีภาพพื้นหลังตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า dynamic ตัวนี้จะสังเกตว่าตัวภาพพื้นหลังก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากใช้ภาพพื้นหลังของ iOS 26 แบบ dynamic แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครอยากใช้สีไหนเป็นพิเศษก็สามารถปัดขวาเนี่ยเพื่อเลือกสีนั้นได้ แต่ผมเนี่ยชอบ dynamic นะครับแบบนี้ มันดูเท่ดี เปลี่ยนไปตามภาพพื้นหลังที่มีอยู่ของตัว iOS 26 เลย นอกจากภาพพื้นหลังของ iPhone iPad แล้วนะครับ iOS 26 Developer Beta 4 เนี่ยก็มีการเพิ่มภาพพื้นหลังสำหรับ Apple CarPlay ด้วย ประกอบไปด้วยสี Blue Brown Gray Green Purple และ Red นะครับ มีภาพพื้นหลังทั้งแบบสว่างแล้วก็แบบมืด เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูสวยมากๆเลยนะครับ เมื่อเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็แตะแอป Phone หรือว่าแอปโทรศัพท์นะครับ จะมีการตั้งค่าใหม่เพิ่มเข้ามา ถามว่าเพิ่มเป็นการตั้งค่าใหม่หรือเปล่าไม่นะ มันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบของการตั้งค่าของตัว Beta 3 มาเป็น Beta 4 แบบนี้นะครับ ใน Beta 3 เนี่ยจะมีเรื่องของการกรองผู้ติดต่อที่เราไม่รู้จักนะครับ คือถ้าเป็นเบอร์แปลกโทรเข้ามา มันก็จะแสดงว่ามีเบอร์แปลกโทรเข้ามา แต่ว่ารอบนี้มีการปรับปรุงใหม่โดยแยกเป็น 3 ส่วนนะครับ ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยจะเป็น toggle แบบเปิดปิดเท่านั้น จะมีให้เลือกอยู่ 3 แบบนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น never ในกรณีที่มีเบอร์โทรแปลกๆโทรเข้ามานะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะยังสั่นมีสายเข้าอยู่นะฮะ แต่ว่าจะขึ้นเป็น Miss Call แล้วก็จะแสดงว่าเป็นรายการที่สายที่เราไม่ได้รับ อันที่2เนี่ยจะเป็นอันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะ จะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า ask reason for calling ในกรณีที่มีเบอร์โทรแปลกโทรเข้ามานะครับ ตัวเบอร์โทรตัวนี้ก็จะมีการสอบถามข้อมูลนะครับ ก่อนที่สายจะสั่นออกมาว่าโอเค ตอนนี้มันมีคนโทรมาแล้วจะรับสายหรือเปล่า และสุดท้ายก็เป็นไซเรนนะฮะ ในกรณีที่มีเบอร์โทรที่โทรมาจากเบอร์แปลกเบอร์ไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ย ตัวเครื่องของเราเนี่ยก็จะไม่สั่นไม่อะไรเลย แต่ว่าข้อมูลนะครับก็จะถูกส่งไปที่ตัว voicemail แล้วก็จะแสดงใน recent list นะครับ กรณีที่สายเนี่ยโทรจบไปแล้วหรือว่าถูกตัดไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการปรับปรุงหน้าจอการใช้งานเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วแตะ Face ID และรหัส ตัวนี้ครับก็จะเปลี่ยนหน้าตาการป้อนรหัสใหม่ให้ดูดีขึ้น ก็สามารถกดรหัสเข้าไปได้ ต่อมานะครับเมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เปิดแอปสภาพอากาศ จะมีการตั้งค่าใหม่เพิ่มเข้ามา ชื่อว่าใช้ตำแหน่งที่ตั้งสำคัญ ตรงนี้คืออะไร ก็คือในกรณีที่เราเปิดแอปสภาพอากาศเนาะถ้าปกติแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มสภาพอากาศตามพื้นที่ที่เราอยู่ อย่างเช่นผมอยู่เชียงใหม่ก็ตั้งไว้เชียงใหม่ อยู่แม่ฮ่องสอนก็ตั้งไว้ที่แม่ฮ่องสอน แต่ตอนนี้เราสามารถเซตให้ใช้ตำแหน่งที่ตั้งสำคัญได้ ตัวอย่างตำแหน่งที่ตั้งสำคัญก็คือ อย่างเช่นที่บ้านหรือว่าที่ทำงานอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนไปตามข้อมูลนั้นๆ แต่ว่าการที่เราจะเปิดการใช้ตำแหน่งที่ตั้งสำคัญนะครับ เราจะต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนที่การตั้งค่าสภาพอากาศ แล้วก็มากดที่ตำแหน่งที่ตั้ง แล้วต้องเลื่อนเปิดตำแหน่งที่ตั้งจริง จึงจะสามารถเปิดตัวนี่ครับ การใช้ตำแหน่งที่ตั้งสำคัญได้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราอยู่ แต่ว่าจะอยู่ที่สำคัญที่เราเดินทางไปต่อวันอย่างเช่นที่บ้าน แล้วก็ที่ทำงานนั่นเอง เสียงและการสั่นก็มีการอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมครับในโหมดบางโหมดที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่า แตะที่เสียงและการสั่น เมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีเมนูตัวหนึ่ง ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Late Night Mode แต่ภาษาไทยเนี่ยใช้ชื่อว่าลดเสียงดัง เราสามารถเปิดตรงนี้ได้ ฟีเจอร์ตัวนี้คืออะไร เมื่อเราเปิดการใช้งานตรงนี้นะครับ จะลดช่วงระดับเสียง แล้วก็สร้างเสียงเอฟเฟกต์ที่นุ่มนวลขึ้น โดยที่ยังคงรายละเอียดของเสียงต้นฉบับไว้ ที่ผมเข้าใจก็คือในกรณีที่เราเปิดฟังเพลง เปิดดูวิดีโอ นะฮะแล้วก็มีการแจ้งเตือนต่างๆ ในเวลากลางคืนที่ดึกมากๆอย่างเงี้ยถ้าเราเปิดโหมดตัวนี้เสียงที่เราฟังเนี่ยมันจะไม่ดังมากนะครับมันภาษาอังกฤษเนี่ยเลยใช้คำว่า late night mode นั่นเอง ดังนั้นนะถ้าใครใช้มือถือตอนกลางคืนดึกๆ แล้วอยากดูคอนเทนต์อะไรก็แนะนำให้เปิดตรงนี้ไว้นะครับสำหรับตัว iOS 26 อย่างอื่นก็เพิ่มเติมเล็กน้อยครับ อย่างเช่นตัวไอคอนแอปกล้องเนี่ยก็มีการอัปเดตใหม่นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าแบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยต่างกันอย่างไร แต่ว่าในแอปกล้องของตัว iOS 26 Beta 4 ตรงนี้นะครับ มีการปรับปรุงแล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้ามา ณ ตอนนี้นะครับเราสามารถใช้นิ้วเนี่ยปัดซ้ายปัดขวาเพื่อเลือกโหมดกล้องได้แล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าผมแตะเรื่องโหมดรูปภาพอย่างเงี้ย ก็สามารถแตะตรงนี้ค้างไว้แล้วก็เลื่อนตรงนี้ได้ คือก่อนหน้านี้มันจะกระตุกแล้วก็ไม่ค่อยแม่นยำแต่ตอนนี้แม่นยำละ และผมสามารถใช้นิ้วเนี่ยในการเลื่อนเนี่ยตรงนี้ได้เลยเนี่ย ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกแบบนี้นะครับ ถ้าเลือกไปทางขวาสุดก็จะเป็น ฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวรูปภาพ ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับวิดีโอ อันนี้สะดวกมาก และสุดท้ายก็เป็นการแก้บั๊กต่างๆที่เกิดขึ้นนะ หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมอัปเดตไปแล้ว ก็รู้สึกว่ามันแก้จริง ๆ อย่างเช่น ความงงระหว่างโหมดปิดเสียงนะครับ บางครั้งเนี่ยในการที่เราเปิดโหมด silent แบบนี้นะครับ แล้วเข้าไปบางแอปอย่างเงี้ยเสียงยังดังอยู่ ถ้าผมเปิดโหมดเปิดเสียงปกติอย่างเงี้ยเข้าไปบางแอปเสียงกลับไม่ดังก็สลับกัน แต่ตอนนี้ถ้าที่ผมลองดูก็สามารถทำได้ปกติแล้ว ผมเปิดเสียงอย่างนี้ ถ้าเข้าในแอป Instagram แล้วมีวิดีโอขึ้นมา มันก็จะเล่นเสียงอัตโนมัติ แต่ถ้าผมปิดอย่างเงี้ยก็จะไม่เล่นเสียงตรงเนี้ยแก้ให้ อย่างที่ 2 ที่มีการแก้ที่ผมเจอนะ อย่างตัวแอป Switcher ตรงนี้ครับ ในกรณีที่เราปัดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นใน beta ก่อนหน้าอย่าง beta 2 beta 3มันจะมีบั๊กนะ เราปัดอย่างเงี้ยมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้แทน แบบเอาแอปตรงกลางเงี้ยขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งตรงเนี้ยไม่ถูกต้อง ซึ่งสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแอปล่าสุดที่เราเปิด อันเนี้ยก็ถูกแก้ไขแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS 26 developer beta 4 มันเป็นแค่ไฮไลท์นะครับ จริงๆ มันมีสิ่งใหม่เยอะแยะมากมาย ซึ่งผมยังไม่เจอ อันนี้เอาเท่าที่เราเจอแล้วกันสำหรับตัว Public Beta ผมคิดว่าน่าจะปล่อยหลังจากนี้ไม่นาน อาจจะเป็นคืนนี้ หรือไม่ก็ภายในสัปดาห์นี้ก็รออัปเดตกันนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ทั่วไปอยากรออัปเดต Public Beta ก็ติดตามข่าวสารไว้ให้ดี คลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ